ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับช่างหยองเหมือนเดิมครับ วันนี้ช่างหยองจะพามา ประกอบตู้เพื่อจะไปติดตั้งปั๊มซัมเมอร์ ตอนนี้เราก็ได้สั่งของมาเกือบครบแล้ว ก็ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada กันฟ้าผ่าเนาะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็ไปเดินตลาดนัดมา แต่มาตัวหนึ่งก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็มีรางสำหรับใส่ อุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็สายไฟ เพื่อจะต่อจากตัวนี้เข้าหาตัวกันฟ้าผ่าตัวนี้เราก็ยังไม่ได้แกะเนาะ รอ ลุ้นพร้อมกันนะ แล้วก็ นี่ผมได้ซื้อเจ้าตัวนี้มา ตู้ control นี่ก็ไปเดินไทยวัสดุมา ก็ได้มาตู้หนึ่ง300กว่าบาทครับ300เกือบ400นี่แหละ นี่ครับไซส์ตู้350คูณ520คูณ170มิลลิเมตร350ก็คือช่วงนี้350แล้วก็ ความยาว500ความยาว520แล้วก็ ความลึกเข้าไป170ก็ ประมาณว่าก็จะพอดีกับ กล่อง control ของซัมเมอร์ มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ นี่ เดี๋ยวขยับกล้องใกล้ๆหน่อยครับ มันดูยังไงไม่รู้ส่งมาตั้งแต่วันที่24ครับ24เนี่ยเราก็จะชำแหละเลย ได้หินหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ละ เนี่ย ปั๊บ นะครับก็จะประมาณนี้ เราก็จะต่อสายจากฝั่งนี้ โยงข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ อันนี้ก็ลงกราวไป จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้เขาก็จะมีที่เจาะใส่ connecting connector ตู้บางๆ ตัวเขาก็จะมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ล็อกตรงนี้ ข้างในตู้ก็จะมีถาดแบบนี้ เพื่อจะให้เรายกออกมาประกอบเสร็จ ประกอบพวกสายไฟพวกอะไรเสร็จ ค่อยเอาใส่เข้าไปคืนนะครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้ นี่ครับผมก็จะใช้แบบสกรูที่เป็นหัวสว่านแบบนี้ นี่แล้วก็เอาเบรกเกอร์ใส่เข้าไปครับ เกี่ยวด้านบนก่อนเนาะ แล้วก็กดลงไป ดูจากฝั่งนี้ ถ้าตัวนี้อยู่ ฝั่งนี้ แล้วก็เอาฝั่งนี้เกี่ยว เกลือบเข้าไป กดลงไปฟึบ แล้วก็ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ต่อสายไปเลยครับ
อืม
เรียบร้อยครับ แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์จะมาเข้าฝั่งนี้แล้วก็เอาออก ไปใช้งานฝั่งนี้ครับ ไปเข้าที่ตู้ที่กล่อง control ของ ซัมเมอร์ แล้วก็ตรงนี้จะออกไปลง ground ครับตัวนี้จะเป็นใส่กาวเส้นนี้ฝั่งนี้ นี่ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอประกอบกล่อง control อีกทีนึง เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับตอนประกอบกล่อง control พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ยัดเข้าไปในตู้ครับ เรียบร้อย
อ้าวคลิปละ5 นาที10 นาที
พอเราเปิดออกมาเราก็จะเจอแบบนี้ แล้วมันก็จะมีกล่อง control ของปั๊มซัมเมอร์วางตรงนี้ แล้วสายโซลาร์เซลล์ก็จะเข้าตรงนี้ แล้วก็วนออกข้างล่างไปเข้ากับกล่อง control แล้วตัวนี้ก็ลง ground เดี๋ยวเราก็จะมีแท่งกาว1 เมตร อีก1เส้นเพื่อจะตอกลงกาวเนาะ คลิปต่อไปก็จะมีวิธีการแนะนำเลือกปั๊มซัมเมอร์ ว่าเลือกยังไง ว่าเลือกจากตรงไหน แล้วก็วิธีติดตั้งปั๊มหย่อนลงไปหย่อนยังไงเลือกท่อขนาดไหนอะไรยังไง แล้วก็มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ การติดตั้งตู้ control เนาะ ก็รอติดตามชมคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์แค่นี้ ส่วนอุปกรณ์อีกอื่นๆก็อยู่ต่างจังหวัดครับผมก็ จะเดินทางกลับไปติดตั้งวันอีกไม่นานนี้แหละครับแล้วก็ เปิดคลิปนี้ก่อน ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ออเดิร์ฟก่อนน้ำจิ้ม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ